จุดขายของตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของเบสดังกระหึ่มชัดเจน เรียกว่าเก็บมาทุกเม็ดหูฟังตัวนี้จัดให้เต็มๆนะครับกระหึ่มกระหน่ำขี้หูแตกเลยครับ EC Mall สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับจะพาทุกท่านมาพบกับสินค้าใหม่ล่าสุดของทาง EC Mall เลย กับแบรนด์ที่เราคุ้นเคย Saramonic SR-BH600 หูฟังไร้สายใหม่ล่าสุดจากทางค่าย แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย เป็นหูฟังไร้สายแบบที่มีระบบตัดเสียงรบกวน แค่ฟังก็น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Saramonic แล้วนะครับ ในตลาดบ้านเราเนี่ยเราก็จะรู้จักกับอุปกรณ์จำพวก microphone เครื่องบันทึกเสียงเป็นหลัก คราวนี้ Saramonic เขาก็ได้เปิดลายสินค้าขึ้นมาใหม่ เป็นเกี่ยวกับหูฟัง จะมีทั้งหมด สาม รายการสำหรับรุ่นตัว sr-bh600 ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังที่สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่กำลังยอดฮิตในบ้านเรา เรามาเริ่มจากรายละเอียดต่างๆของหูฟังกันนะครับขอยกอันดับแรกให้กับกล่องสินค้านะครับสำหรับตัวกล่องสินค้านะครับที่เขาเน้นเป็นหลักเลยของตัวนี้ก็คือคำว่า noise wall Noise Wall ตัวนี้เป็นระบบตัดเสียงโดยเฉพาะของทาง Saramonic นะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังแบบ over ear ก็คือครอบศีรษะสำหรับการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ทั้งหมดเลย ในตัวกล่องสินค้าก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้อย่างเคสนะครับ ตัวนี้เป็นเคสหนังสังเคราะห์ตีตา Saramonic มาให้เลย ข้างในก็จะเป็นการบุกกำมะหยี่มานะครับ ซึ่งจะช่วยถนอมการใช้งานกับหูฟังของเรา จากนี้ก็ยังจะมีสายแถมให้นะครับ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี รุ่นเก่านะครับ สาย เอ ยู เอ็กซ์ สำหรับการใช้งานกับอุปกรณ์เชื่อมต่อจำพวกกล้องคอมพิวเตอร์ หัวทั้งสองด้านจะเป็น ที อาร์ เอส จะมีอุปกรณ์ In-Flight Charging Adapter ให้มานะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปบนสายการบินคู่มือกับใบรับประกันและก็สติกเกอร์แถมมาให้สำหรับตัวหูฟังตัวนี้โครงสร้าง housing ต่างๆเนี่ยเป็นพลาสติก ซึ่งจะทำให้มีน้ำหนักเบาเพียง สองร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้นเอง หูฟังตัวนี้นะครับมาในลักษณะพับได้ก็คือแบบนี้สำหรับการนำไปใส่เคสปุ๊บนี่ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถจะยืดแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าบิดก็ไม่ได้นะครับ จะทำให้อุปกรณ์เสียหาย และที่ housing ด้านนอกนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษที่ระบุมาเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเป็นรูป noise wall ของทาง Saramonic ก็คือเขาต้องการเน้นย้ำเลยว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการตัดเสียงรบกวน คราวนี้ในส่วนของ ear pad กับ head pad นะครับ ตัว ear pad เนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ตัว head pad เนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบนุ่ม ซึ่งสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ยผมพบว่ามันดีมากเลยนะ ให้ผิวสัมผัสที่ดีมาก ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เวลาใช้งานผมลองไปใช้ประมาณวันสองวันเนี่ย มันไม่พบอาการบีบศีรษะหรือว่าปวดหูได้อย่างใดเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวหูฟังจะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ตัวก้านหูฟังตรงนี้นะเป็นโลหะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน ในส่วนต่อไปรายละเอียดของหูซ้ายหูขวานะครับ ก็จะระบุมาด้านใน ear pad เลย โดยเขาจะมีสัญลักษณ์บอกเลยว่าซ้ายหรือขวา ซึ่งการควบคุมต่างๆของหูฟัง ทางด้านขวาเนี่ยจะแทบไม่มีส่วนสำคัญใดๆเลยนะครับ แต่ว่าด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะมีเรื่องของปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะมีปุ่ม Play ปุ่ม Next ปุ่ม Previous จะมีปุ่มเปิดระบบตัดเสียง มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ จะมีช่องชาร์จไฟ นอกจากนั้นนะครับยังมี microphone และก็ไฟ แอล อี ดี เป็นสัญลักษณ์บอกนะครับสำหรับช่องชาร์จเนี่ยยังเป็นช่องชาร์จแบบรุ่นเก่า Micro ยู เอส บี ธรรมดา เพราะฉะนั้นการชาร์จไฟเนี่ยก็จะกินเวลาพอสมควรนะครับ จะกินเวลาประมาณ สองจุดห้า ชั่วโมงในการชาร์จ หนึ่ง ครั้งเพื่อให้เต็ม ในรายละเอียดของเขานะครับที่เขาบอกมาก็คือหูฟังตัวนี้มาพร้อมกับ driver ขนาด สี่สิบ มิลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีแล้วก็พอเหมาะ จะช่วยให้การขับเสียงเนี่ยสามารถทำได้อย่างดีนะครับ ให้มิติเสียงที่สมบูรณ์ชัดเจน แต่เขาก็ไม่ได้เน้นเป็นจุดขาย จุดขายของเขาก็คือเรื่องของเบส แต่การใช้งานจริงเนี่ยผมพบว่าเบสตึบมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยระบบเบสเราก็จะจางลงไปนิดหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับตัว เอส อาร์ บี เอช หกร้อย ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ ยกนิ้วให้เลย เพราะว่าเป็นบลูทูธใหม่ล่าสุดที่เร็วเสถียรและก็ประหยัดพลังงานทำให้เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ หรือว่าอุปกรณ์ใดก็ตามนะครับที่มีบลูทูธเชื่อมต่อแป๊บเดียว แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง หมายความว่าสมมติว่าเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เราเปิดแล้วก็ทำการจับคู่เรียบร้อยเนี่ยในครั้งต่อไปเราแค่เปิดหูฟังแล้วก็เปิดระบบบลูทูธมันก็สามารถจะจับคู่ให้กันโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถทำได้รวดเร็วและก็น่าประทับใจมากๆเลยครับ และเขายังรับประกันอีกนะครับว่าหูฟังเนี่ยสามารถทำงานในระยะ สิบ เมตร ซึ่งคงไม่มีใครใช้ในลักษณะนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ หมายความว่าถ้าเราใช้งานในทั่วไปเนี่ยสัญญาณก็จะแรงไม่เจอปัญหาคลื่นแทรกหรือว่าเสียงหายแน่นอน ในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ตัวหูฟังตัวนี้รองรับกับระบบเสียงทั้ง เอ สอง ดี พี เอ วี อาร์ ซี พี เอช เอส พี เอช เอฟ พี ซี วี ซี ซึ่งมาครบเลย จัดเต็มแบบไม่มีจำกัดเลย แต่ว่าขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของคุณนะครับว่าจะรองรับหรือไม่หูฟังตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ให้การใช้งานยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียว จากการใช้งานของผมนะครับที่ทดสอบใช้งานทั้งวันเกินประมาณ สิบหก ชั่วโมงก็ยังใช้งานได้เรื่อยๆนะครับ โดยเรื่องของระบบการใช้งานที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้แบบเปิดบลูทูธไปด้วย เปิดระบบตัดเสียงไปด้วยนะครับ จะใช้ได้แค่ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าใช้แบบบลูทูธอย่างเดียวก็จะใช้ได้ สิบหก ชั่วโมง ถ้าไม่ใช้ทั้งบลูทูธและไม่ใช้ทั้งระบบตัดเสียงนะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่ามีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานผ่านสาย เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าไม่มีพลังงานในตัวหูฟังนะครับ ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นั่นเอง มาดูในส่วนของการใช้งานของหูฟังบ้างนะครับ หูฟังตัวนี้วิธีการเปิดปิดก็คือให้กดปุ่ม Play ค้างไว้ประมาณ สาม วิ มันจะมีสัญลักษณ์ไฟเตือนขึ้นมา แล้วก็จะมีเสียงบอกด้วยนะครับว่า power on แล้วตัวหูฟังก็จะแสดงไฟสีน้ำเงินสีแดงสลับกันนะครับ เพื่อจับคู่กับอุปกรณ์ที่เราต้องการใช้งาน ถ้าเราจับคู่เรียบร้อยแล้วก็จะแสดงสัญลักษณ์เป็นสีฟ้าให้ครับสำหรับระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ หรือว่า Active Noise Cancelling วิธีใช้งานก็คือให้เปิดสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนคำว่า on กับ off ก็ให้เรา เปิดปุ๊บแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นไฟสีเขียวเตือนมาแบบนี้นะครับแต่ว่าระบบตัดเสียงรบกวนนี้นะครับจะไม่ปิดเองถ้าเราปิดหูฟังแล้วเราไม่ได้ปิดสวิตช์ตัดเสียงรบกวนระบบตัดเสียงรบกวนก็จะทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งจะทำให้เราเปลืองแบตเตอรี่ในการใช้งานคราวนี้มาดูปุ่มควบคุมอีกสามปุ่มที่เหลือของตัวหูฟังนะครับปุ่ม Play ปุ่ม Pause จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเล่นเพลงหยุดเพลงรับสายโทรศัพท์ปุ่ม next กับปุ่ม previous next กดหนึ่งทีเพิ่มเสียง previous กดหนึ่งทีก็คือลดเสียงถ้าต้องการเลื่อนเพลงนะครับก็ให้กดแล้วกดค้างไว้สองวิก็คือเลื่อน previous ก็เช่นกันครับกดค้างแล้วกดค้างไว้สองวิก็คือย้อนกลับคราวนี้ในการใช้งานรับสายโทรศัพท์นะครับกด play คือรับสายกดสองครั้งคือตัดสายและถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้งานคุยโทรศัพท์กด play ติดกันสองครั้งก็คือโทรหาสายล่าสุดและตัวปุ่ม play เนี่ยก็ยังจะมีความสามารถในการใช้ Voice Assistant ถ้าเป็นของ iOS ก็คือ Siri Android ก็มีแล้วแต่ค่ายว่ากันไปให้เรากดปุ่ม Play ติดกันสามครั้งนะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งาน Voice Assistant ของตัวสมาร์ทโฟนนอกจากนี้นะครับสำหรับตัวหูฟังเนี่ยยังสามารถกดปุ่ม Reset ได้โดยตรงโดยการกดปุ่ม Next กับปุ่ม Previous พร้อมกันนะครับค้างเอาไว้ประมาณห้าวิตัวหูฟังก็จะมีเสียงแจ้งเตือนขึ้นมาก็แสดงว่าเราทำการรีเซ็ตค่าต่างๆของหูฟังนะครับการรีเซ็ตเนี่ยคือหมายความว่ารีเซ็ตกระทั่งการจับคู่สมมติว่าเราจับคู่สมาร์ทโฟนจับคู่กับแท็บเล็ตจับคู่กับโน้ตบุ๊กจนมันเต็มจำนวนข้อมูลในตัวหูฟังเนี่ยเราก็ต้องทำการกดปุ่มรีเซ็ตซึ่งตัวหูฟังตัวนี้นะครับรองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆได้มากถึงสิบอย่างพร้อมกันเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องการชาร์จพลังงานนะครับการชาร์จพลังงานของตัวหูฟังตัวนี้ก็จะมีไฟแจ้งเตือนเหมือนกันถ้าแบตเตอรี่ใกล้หมดมันจะแจ้งเตือนเป็นสีแดงขึ้นมาเมื่อตอนชาร์จไฟนะครับก็จะมีไฟสีแดงแจ้งเตือนขึ้นมาตลอดชาร์จเต็มแล้วไฟสีแดงก็จะดับไปครับคราวนี้มาพูดถึงประสบการณ์ใช้งานของผมบ้างนะครับหูฟังตัวนี้ผมได้ลองไปใช้งานในทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับแทบจะไม่มีปัญหาการใช้งานใดๆแต่ว่าเรื่องของเสียงเสียงที่เขาเน้นมาเป็นจุดขายของตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของเบสเบสเนี่ยมีให้เยอะมากดังกระหึ่มชัดเจนเรียกว่าเก็บมาทุกเม็ดหรือว่าจะเป็นเรื่องของเพลงนะครับพวกเพลงร็อกเพลงอิเล็กทรอนิกส์เพลงแดนซ์เพลงหมอลำซิ่งที่มีเบสเยอะๆบางตัวนี้จัดให้เต็มๆนะครับกระหึ่มกระหน่ำขี้หูแตกเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของรายละเอียดเสียงต่างๆนะครับเสียงร้องเสียงคนพูดยังทำได้ไม่ดีเท่ากับหูฟังอื่นๆในประเภทเดียวกันเรื่องของเสียงพูดเนี่ยจะไปชัดเจนตอนคุยโทรศัพท์มันถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าตัว microphone ตัวนี้เขาไม่ได้บอกหรือว่าเคลมมาว่าเป็น microphone ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนถ้าเราไปใช้งานแบบที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ microphone ตัวนี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้เท่าไหร่มันก็จะเหมือนกับ microphone ในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปคือใช้งานพูดสนทนาเป็นหลักอาจจะใช้งานเรื่องการอัดเสียงอะไรได้ไม่ดีเท่าที่ควร อ่าคราวนี้มาพูดถึงเรื่องระบบการตัดเสียงมากนะครับ ตัวระบบการตัดเสียงเนี่ยเมื่อเราใช้งานทั่วไปหูฟังตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ปริมาณที่น่าพอใจจะดีกว่า เพราะว่าถ้าให้เทียบกับหูฟังประเภทเดียวกันในตลาดยังเป็นรองอยู่หลายเท่า ถ้าเป็นเจ้าตลาดที่ครองกันอยู่หลักๆ อย่างพวก Sony หรือว่า Apple เนี่ยระบบตัดเสียงตัวนี้ยังเป็นรองหลาย ๆ เรื่อง ถ้าสมมติว่าเราต้องการคุยสนทนา เราต้องการฟังเสียงคู่สนทนาแบบชัดเจน เราเปิดระบบตัดเสียงเนี่ยเสียงพูดของผู้สนทนานะครับก็จะดังขึ้นมา ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานแบบทั่วไปเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเรานำไปใช้กับการมอนิเตอร์เสียง อย่างเช่นการบันทึกเสียง การตัดต่อวิดีโอว่าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ยังแยกรายละเอียดของเสียงต่างๆ ได้ไม่ชัดเจน ถ้าเอาไปใช้แบบว่าฟังเสียงทั่วไปยังพอใช้ได้ ไปฟังเสียงอัดสัมภาษณ์อย่างเงี้ยยังพอฟังได้ แต่จะให้ฟังแบบว่าซ้ายชัดไหมขวาชัดไหมอย่างเงี้ยยังแยกไม่ได้นะครับหูฟังตัวนี้ยังเป็นรองเรื่องของการใช้งานแบบมืออาชีพ แต่ก็พอเข้าใจได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาไม่ได้เคลมมาว่าเป็นหูฟังระดับ professional เขาเคลมมาว่าเป็นหูฟังที่มีระบบการตัดเสียงรบกวน และทำงานแบบไร้สาย ซึ่งมันจะเหมาะกับการใช้งานโดยทั่วไปมากกว่าครับโดยสรุปของ Saramonic S R B H หกร้อย ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปเป็นหลัก ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้แน่นอนครับ เสียงไม่มีขาดช่วง แต่ว่าถ้าให้ไปเน้นความเฉพาะเจาะจงในสายอาชีพคนทำ sound บันทึกเสียง ตัวนี้ก็ยังแยกรายละเอียดของเสียงยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดของตัวนี้ก็คือเรื่องของเบส เบสให้มาเยอะมาก ไม่เจอปัญหาของการหน่วงของสัญญาณ เนื่องจากตัวหูฟังตัวนี้นะใช้ระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มีความเร็วความเสถียรสูงมาก และสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอของเรานะครับ ผมขอฝาก Subscribe Channel UPLOAD by EC-Mall หรือในช่องทาง Facebook นะครับ ก็อย่าลืม See First เพื่อไม่ให้คุณพลาดข่าวสารใหม่ๆเมื่อเราทำการอัปเดต แล้วพบกันต่อไปในวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม สวัสดีครับ